ครับที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ทหารและทางเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครได้เร่งทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่โดยรอบทำเนียบรัฐบาลเพื่อเปิดการจราจรบนเส้นถนนพิษณุโลกครับ ซึ่งบรรยากาศที่ถนนพิษณุโลกตั้งแต่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลตลอดแนวไปจนถึงแยกตัดกับถนนราชดำเนินนอกในขณะนี้เจ้าหน้าที่ทหารหลายกองร้อยครับได้ร่วมกันเคลียร์พื้นที่มีการเก็บเต็นท์การชุมนุมซึ่งบริเวณนี้เดิมเป็นพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มคปท.หลังจากที่มีการรัฐประหารก็ได้ยุติการชุมนุมไปทั้งนี้ทางกรุงเทพมหานครยังได้ส่งเจ้าหน้าที่หลายร้อยคนมาทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบทำเนียบรัฐบาลโดยมีการนำรถน้ำมาฉีดพื้นผิวจราจรและนำรถแทรกเตอร์ตักทรายเพื่อให้สามารถเปิดการจราจรได้ตามปกติในวันนี้ครับขณะเดียวกันยังได้มีการตัดแต่งต้นไม้ตลอดแนวริมถนนเพื่อคืนบรรยากาศความสงบสุขให้กับกรุงเทพมหานครอีกครั้งทั้งนี้ภายในทำเนียบรัฐบาลยังคงปิดไม่ให้บุคคลเข้าออกครับโดยที่ไม่ได้มีกองกำลังทหารเข้ามาควบคุมแต่อย่างใดมีเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลตามปกติและการเคลียร์พื้นที่ในขณะนี้นั้นก็ยังไม่พบอาวุธหรือเหตุการณ์ความรุนแรงแต่อย่างใดครับ ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลในขณะนี้ครับธีรวัฒน์ สุนตันผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น รายงานจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับ